นี้ครั้งที่94วันที่11กุมภาพันธ์งห้าครับเจ้าวิชดาตประิบุลขอเปล่งวาจาสาธแยกพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธาพรมพุทธาสักพุทธาและเป็นอาจารย์ปรพุทธาแดงคร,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 รับครับเิีาายเจ้าองค์ หลวงปู่สัมฤทธิ์หลวงปู่บุญเดชหลวงปู่เซราตับกูบาจันผู้เป็นเจา้าของแผ่จรินในปขอเทศพดาเจา้าปดเจากำลังลธนาในการจดะเบียนของพระเจ้เจ้าน,านาีานาน้ขออนุภาพคุณพระนางตรายกูบา,าจาันและเทพเจา้าดาจันพระเจไม่ได้จิตของเจ้าเป็นสมาธิแก่การจดทะเบนมนต์ต่อไปด้วยเถิด บทสวดจุลมเดวดาจมันตาจักวาลีตัวชาติใส่วาตาจมันบริ่จตุณันตุโสขะมกลังตะเคกมีจามปีเตเลตันจะิเกิมาในที่เประเคจักามีตรู้ว่านักเหะวตถุเกตเตกุมาเะยันตุเตวะตาลาวิจเมียะคาขันตานิยันตตาตังกียงมูลีวัสตาโนเมตุตันตาธรรมะตาลโกลยมธรรมะตรรมะตาลโกลยมธรรมตตาธรรมะตาลโกลยมบทสวน้ำมากติจะตาตมุตตาตัมตุโตตุตมมาตัมตโนตัมตัมตุโตตุสมมาถึงตาโนมุตตาตัมตุโตตุตมตาสักบทสวตต่กต นาทิเมตาหน้าวันยังตุดโเมตานาวันเอเตนะปัจจว่าตาตัิเมืองตัตาป้านาทิเมตาหน้าวันลำโมเมตน้าวันเอเตนะปัจจว่าตาิเมืองตัตาป้านาทิเมตาน้าวันยังปัมโพเมตน้าวันเอเตนะตาเจว่าตาิเมืองตัตาป้า บทจังานก็มีโกนาโตอติกะคาามาเาเกโกนาโตอัตยาเเรโกเลตวะปะลีสัพะปโตสัมพเตนะปจระมาหุนตุัพุปตวามาคากโกนาโตจายะสัพเพเปนุโกเลตวะปะลีสัพะปโตสัมโตเอเตนะปเจสมหุนตุัตงปะโกเโกนาโตะจยะสัเพเปุเลตวะปะลีสัพะโตสัมพตเอเตนัปเจรมาหุนตุัพุตวามาคาโกนาโต มหาบทสวดมหาสมัยรอวันเมสตังเอกเปยมพะว่าตเคยวิหารละปกติว่าถึมหาวันเนมัตตาพิูลันลันทิปัจวคตตะวนว่าแต่ตะเคลันจะไมเทวตายเยปุเยนะของที่เ้าองทีพักราตัิคูสะวตะวตะวันวันตะวันตันกวันตะวันตะันะวันตะวตะวตะนตะวัตะวัตวัตันตะวนตัตะวตะวันตวัตวะวันตวัะวัตะวันตวันตะัตะวนตะวนะวัะตะตะวะตัตะะันวัตาัะวัตะน ยังไิคุตสำคัญยามเม่มายังปีเย็นนะพ่เตนุกับังไม่อยาุปัตติกิวาตัวตัปัตตปัตเตปัจเจกตาตาเตมตยญาเตยตาุว่ตาเทวตาตยญาตาคืนะังเพราะเราว่าผู้ที่อยูตำมิจังว่าตาหัางกับเปิเตยยาปะติจักปาห่างกับเปิดว่าเอว่ามีวัดสุตาวัเตทุเทวตส่วนตรลายหิตารป้ันตัวรถตัประตูหังตัวตะคุตาเทวตาป้นตัวอภิวาตัวเอกมันตางคุ่กตมันบางทีจะคุ่เอกตาเทวตาประตวอีบางะาถาภารติมหาภาวะเียว ภาวะได้ถึเทวกายามะคัตตาอคตาอิวังธรรมะสัญญาตั้งใจเวลาติาตากติอตาโควลาติวตาปตูการกุาาาติต่วจมาการสุจิตตังอัโนงุจิกมตสาราติเอตยานิเอุตยานิอิตยานิอติปตตตาต อาตโกปลาลาเทวะตาบนโตสก,กีมังคาตาภาสีเตจวากีารังเจตรกีรกังอิตจคีรังโอหันปะมะเนจะเตจรารันติสุตะวิมาจะก,กุมาตาสุาต,าสาต,าสาตันต,นตาตูตูมาปฏิอาตโกปลาลาเทวะตาบนโตสกีมังคาตาภาสีเย,ยเจเฟกพุทธังสายนางาาังคาตาภะ เตามิสันเนีปยาคูหนิปาญามนุสังเทหังเทวากะยปรีปุริสันติตีอาตาหัวะวพิหัวมันเตติเยคุเยนะพิฆเวตาเตโลกัาตุเทวตาสันตีติปตะคนตีปักนตาตยพิโกสังยาเยเตปิเตปิโเหตุมาตนาอานาตงสามาสัมุตเตตพิวาตานาเตาะมาเยวะเทวตาสันตีปติตาเตุสเสยะเตตีมางเอตาละเยปิตพิกเวเวื่อมีจนาอานตานงอานโตสามารถสัมมุตเตเตตัิวาตานาเตะมาเยวะ ตาสันต Get ิตาพระวีสันติหรยาตาติไม่ห่างเอตารลนดอจิกิตามิติสันตว้ยายมนามาไม่มิจิณย์มิสามิติโหยสติพยายังนามามเจติตามิพิโกยอัติายนามีตังสุนาราผาตุการนามาิกโรตะาติตามิเอวันเอวันพันเตติโคเตพิโขวตโตปันจจโตติได้ปะคะวะเอตาตวะจาสิโลคำนกกัสไสยาตาคุมมาตาาติตาเยติตาติสัพปละ ไปตัตตาสมาตตาปูตุสิยัละวาตตินะโอมหมังตาธรรมพีโนโอทาตามาสาวิจุตาวิปัสสนะมะนาวิยาพินโยปัญจาสตาตตะวาวเนกปิตตะวจอยตาโตมตีตถาสาวกิสละเนระเต,ตวากันกันตาเตวิชานาปิกวาวเตจักกปามุงสุตตะวภูาาาาาตัสสาสาน,านังเตสัมปะุงยะอาหุยาณังอมุตสามาทัสสนังอัตเตเกนะ ตตาบาทานผตาหาังอาตาลันตาลิตาตังเอกตาหาสานาอัปมนุสสามารถตาสูอัปเกนันตาตามาคุงพีจาตาปามุดาอัตุตัดจัตตาปะอภิยวกิตราจัตุมาตาปนตวตองยิสตาตาสาวเกตแม่แ่เตวะกายสังกัปตเตวะจัพิโกวเตเยวังกิตายตามิขีรลยนบุลละโทตาสาระวัจยาคาคุมากราปิตาวตางอิทิมาโตเชตโตวันวันโตยะตาพิโมตมันนำกรรมพิภูนสัมปิมานาชาสหัสสาเกยเมวาตายาคาณานัมโต มโตจุุโตวันมโตยกัตยทมุมธมันนำมะกมูนังสำมติวานางตาตากีรติตานตายะขานานันโตเอ็ที่มันโตสุนโตวันมันโตแยกนตย์ทิมุติขมธมันนมุตจำมุขูนังสำมตัวะนางตาตาคีราิตาปัตายะขานานตัวโเอ็ที่มโตชุบุนตวันมันโตยกตทมตโมธมันนำมกจรมุขูนังสำมิติวนาภูมิโยราใจโตเวปุตรานีเวใจยมภูมิโยดังสาตา

ปันติมมาต่ที่ทีสังราชาริรูปผาโสปัตะตินาคนาติปฏิมาราชายติจตปุตตาติตัดปะกโอยจนามนามาภะไรที่มันโตจิมันโตวันมันโตญาติโมตมานามจามพุทธุณังจัมติวะนาอุตตราทีสังราชาปุเวโรตับปัสสะติดกะลั้ติปฏิมายาติโตปุตตาติตัดปะโอยจนามนามาภะไรที่มันโตติมันโตวันมันโตสาติโมตมาน มพิคุณังตันิวะนาคกเลมันทีนางรัศน์ปฐมทันวิรุตะปุปปัิิุปปุกเกเรตังทีตังจะโตมันเตมาราชาตะมันตาจตุโมติตาะละมันอะอาคังคูวะเนกปิตตาวะโตยเดังมายาวิโนทาตาอาคูวัจะนิกาสตามายาคูเกนเดกนมูจตาวิกุตตาวิโตโตตาจันตะโนกามาเตปูจากพินุนิมัตุนิมติตะปนาโตโอบัญโยจาเทวตุโตจะมาเตยิตเตไตโนจากพระพุนโรราชาท่โนกะโ เป็นปันจติโคเทวตินพุรุตีอาตาสาเกจเราราชานุขัภพาศาราจุภีโมทมนาปการมูุนาสมติวนางอาถาคูนาลสานาคาเวสาราสหปตปกะกามะสตะสตาลายะอาคูไปยาคาตายาติิยามุนาทาลาจาอาอาคูนาคายาสติโนเอวามันโนมหานาโคโสขัตสัมติวานาง เยราคาลาเจตหาสารสารนันติซึบาติจาปฏิมีสุตตจักขุเวสัยยะสาเตวะนัมจาตบตาจิตตาสุปนาอิติเตตะนามังพยายันตานาคะราชาหนามาสิสุปนาโตเขมามาคาสิพุทโธสัรหาหิวจาหิปวะหายันตานาคาสุปนาสารมะสาระนัมมากังสุทพุทังจิตังวัฏิตตัะเถนะสาวุตังอตุลาสิตาคาตโลวาสาวัตสิเตงที่มันตก ยาตเติดตื้นุกกาละกันชาพิสมาทะอาตุราธานเวฆัสาวปจิตติสุติเตปนาราโทนโมติตสาตันต์จัตปุตุนะสเพวโรจัตนามากาตันเนจารังพันเตนางราหุปะตุมูปาฆ่ามูสามโยธานิปัสตันเตปุ้ศูนางสมิงตึวานางอโปจะเทวาปริจัเตโัววโยตขาฆ่ามูวาลุนาวาลุนาเทวาสงโรจัยัาสาสหาเมตตากรุกกา กาอาคูเทวายาสติโนทัตเตเตตตาไกยะตเปรนาตโตเนยที่มันโตที่มันโตวันวันโตยาสติโมตันิกาโมพิคุนังสัมติวานังเวปูจเทวาต่าลิจอาสมาจัตโตเวยะมาจันตาตูปนิสาเทวาจันตามาคูโพรักกิตาตุลยาตุปนิสาเทวาตุลยามาโูรักกิตานากันตาโพรักกิตตว์อาคู มันตวาระหกาวัสูนังวาสโรเสตุสักปูปาค้าปุริตะโกทศเสเตตัสตากายาตะเปนนนับตึอือที่มันโตที่มันโตวันวันโตยากตัดที่โมทวนางการมุขสูนังสมพันธิวัณังอาถาคูสาปูเดวาชาลามะกิติการิวาติการจโรชาจากภูมาภูพาติพาตินุวะภุนากษาตามาจากอจุตตาเจเนจสกตาปูเสยาลิกาอูอาคูวัตเนสินุวะทศเสตตัสตกายาตะเปนนนับตึอือที่มันโตที่มันโตวันวันโตยากตัดโมทมณังการมุขสูนังสมพันธิวัณัง สัมมนามหาสัมมนามนุสสัมนุสตวากีตงปตุสศิอาคูอาคูวโนปตุสิริอาธากูหะยุเทวาเยจาโลกทีตวาติโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายญาติโนทัศเตเตตะกายาสเปนานาโตโยนุอิทิมันโตทิมันโตวันวันโตญาติโนตัมลังคามุกุนังจัมปิววานางสุกาลุมะลุนาอาคูเเกตาสัตสหาโอทาตาเคยหาปะโมขาอาคูเทวาพิจักขนาสา ธามมตานักธารมมีจกานจรจยาติมโนทาณยาคะปัิญโลโยตีจากพรวิวัตรสติท่าแต่ใจต่านกายสัพเพนานัตยโยที่คือมันโตงึ้นมันตอันวันโตยัดแต่พุโมทมนำการมุงพ่กุนะแต่เติงว่านา กมัตยายามากันนาเยาสถิุกัพการามาเสตงโทตินาอสวะนิมาลติอาูอาหาูบาลนิเมนปาตเตเจนาตายาสเปนนนทปยโยทีมันโตันตวมนโตยาปัสมุบนากาโมุนาสมิว่านางอาศัยเตทวานิกายาสเปนนนอมันว่เยนะกันเยเยันติตาตาพงวุิ สีมักสีดำโอคาติน่าตานาแลทางท่าครโมกตะลังน่าทางแก่ทงว่าติดตาติดทางความมาเป็โตจะบุโตทีที่มัโตสากต่างกุมาโตติโตจากโสมกษัตริติวัน่ะฝ่าพะมรรคมาฝ่าพระเทาที่เจตจิวันโนทุติมันโตพี่จะมาไกโยยะติโตท่าเสด็จิตลาวบันเจกกะตวัดติโนเตจะมาตะโตอา ราคาหาลิตาปริวาเตเตจัตเปยเปนเเตตินเตเทวาาแรกมาเตวะอภิการมีปัสกากันหาสามารยางเอต่าการหาถาพัฒนาฐารักในพันตุตุสมันตาปริวตมมวมุิตาปคจิลอิจุตาตามาเสโลกาณาเตน้ไปตตยบาลันตาลัตจากสรัางกัตวาเประวังยะถาปะวตตงโเมสงแทเรนโตวิตุตาโสวัติธาอวันตีสังคุโตอิยังวััจจามายายาวัตุนาตตุมาตะตมันตีตาตาตวเกตตะลเนมาลาสีนาปการตัเตวิชาาพิกโว แตะกับบงมุตวาพุทธศาสนัวิจารย์กาในสังโลหมดีจะยงกาเีนวิชิตแตังคามาปาติใจยาตสิิโมทันติกาพุได้สากเเนตตาติปุตบทุลชายะปรมอน้มใพุทธเตยะัตนะเตยรรมิกเตยรตปติสิงปติวะนลา ญาปัลเมสุราติทุกประมาชจินราจะตโลกาคัมพีรักษสมุทาปุตุกังกาจะประมาณจยะปฏิทิพวันปุตเตยะแช่ตอนนี้นิตนาดีนาทีนาตินาทีนาทียะแช่ข้าคุณและตันนี้แทนที่ใเสนาลุเนรุราชาทนตสารติจยะยคัมพีและตัวพีนาเขตนาคีปีศาจะปุตตะการิยแช่ตุนิมิตาลงสิจยะแชยสิงคี่สุธาธาสุขชาติชยะแชยว่าลูนาภูกัดตาชายะแชยจมพีดาปะกะอันละคุณเถอยะแชันมะคุณนัตโตงสุกะ นระพุทโธเสียหายัญาีปาชัยยะว่าลุนักภูคะยาตาทิฏฐิจักเสนาลีปูนาสุปินรนิชยะแจสุขาตุขาทีิชัยะจทอรนดิจเลสตาจุชยะชยะจทนีสติสตาชยะแมังคระดัญญาว่นันคชยยะว่าลน่จักยชยะสเสตุลาภูจาชัยาง ยเชย่พมเนทันาเชยะเชราาทิราชเชยเชยเชยเจปตมินจระจชาอันตาปเจกพุตตาวังเจยเจมไมุ่โลฮารโลลีเวะเชยธรมาสุลโขเจยเจนาโควิรุตตโววิรุปโจันิมาเราวิอินโทจเตเวนะเตโยจักเวโลวุ่โลหปิจาอันทวโยตะปาปุลโุมโลตตารตะโอัตารตะมหาธิวสิทิจตตาปาสอาทโยอิสิโลสาวกาสภายาลโมกวันติเต ใยะธรรโมจาัังโกตัท้ตาปาโนจใจยะตาเอเตนะใยะเตใจยะหตุเติพระวันตุเตเอเตนะพุตเตจนณทุนตุเตตยะมังก็ไเตยะพุตเตสีมัโตอะยังมา มาลัสสัจปาปิมโต巴ลาทโยโภตยมทุมะเตโยปมฤติตารเโยะตาาปมขะนาหเหติโนเชโยปิภุดะติมะเตยยมาปาปิมาโต巴ลทโยโภตยมทุมะเตโยปมติมารเจยตาาอินาะนาห์เหติโนเทวภุดาติมะเตโยมาปาปิมะโต巴拉เทโยโภตยมทุมะเตโยปมโติารเจยะตาดัเนขนาห์เหติโนเชโยปิภุดาติมะเตยามาปาปิมโต巴ลเทโยโภตยมทุมะเตโยปมฤตา ยาตตานาคนาเมห์ทิโนเจโอปิกุฎตินีมาโตยามมาปาปิมโตบ拉เตโยภโพยามูถเตปรมุติตาชยะตตาสาปามาคคะามาเหตโนเจโลโกนิยาโมเลสกัญนานเป็นวะเทวันตะวันิโชยที่เล่นกเยี่ัมกะเหลปาราคืปารังเกติเกตุเป็มกปรัตเกติจกวตะนังอ์กาปโตมโมติจุนากตะตุมากะลาสุะปานตุเเตจุปโนสมุตโตจักรปุพุนามมจาลิปัตากิณังกายะกามวจารกามวัะกิปัตาติณนุปัตากินานิกาตะว เอตตาลันตาตตาวิรุณาพุทธตาสนิอโลกาถึงวตาตุลปผลหาสภะสัพเพปะติพีตุลันตุกโตเยเทวะติมิานีที่กระทียุปัตตาหุตุลวตาหุตุลตาุตักตุลปัตตนาลักษาตุเจ้นนมักษาวิายาติปัตนาเตตังสัพเพปุรนตุโนระตายุตกาลิปวัตตันคุวัตตังวัตาวราหะกาโกคาติปตะวะเตตังนิวาเวนตุจัปปะะกายะถังกตตุหาหานตุยะฐานะหัง บทโวดธรรมนิยามาัสตังเอวเมีสต,ตังเอเกาาังเสร็มเนียปะคะวาสาวัติยังวิหารติเจตวานี นาเกิดปีตะการอารามีตเราโคฟังคว่ิมันเตจิพิโกวติปัตันเตจตพิเตวิภูเป็ตวปัญจเตจิตพิโกวจะอุปตาวาพิโเวตะการกัณนุปตาวะตะกาขตานาจิตตวะตาตาตุลาปันตตาธรรมนียะเป็นตังคารานิจจติตังตะขาคโตอภิสุตติอภิสุตตวันเมตตาวะชิกติเจติป็นเนี่เป็นแต่ปัญจเป็นมีรติผู้จติคนในตโลติตังเปตังคารานิจจติปตาวาพิโกวตะการกัณฑานุปตาวาตะกาตต ุตรกมตตาทิมานยาตาตะเยตังคาราทุปาติอัตตังคาาคาโตะจิจเตะิเมตตะพิจิตวามะตวะอะจิกติเตเตตุปัญญาปติปันธาเปติวิวารติพิปัจะติโกติกรติตะเตังคาราทุปาติอุปตาวะพิโเวจกาคตะนุตาตาวตาคตังพิตาวะตาตาตูตธมะตตามาน่ยะตาตะเพยมานตาติตังตาคาตะจำทิจเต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 เพิจิตตวามิตเตวะอะจิกติเตเตเปัญญาเปตติปันธาเปตติวิวารติพิปัจติตติโกติกา กระตุกการติดตังพรัญโถงไปบทสวดพระเตกานตาตาติตานาวาคมยะนัปะกกิงค่ะพระนักตัณฑ์ผู้คนเป็นคนตัณฑ์พิถึงที่ร่วงไปแล้วด้วยอะไรด้วยคนโลงอยู่เนี่ยไม่มากถึงญาติถึงไปเห็นนั่นตังอัปนังจาระฆัตังสิ่งไปเด็นก็รับไปไหนสิอย่างนั้นคนจะไม่มาปัจจุบันนานโยธรรมตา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 วิปัตสติอาตังวิตลังอาตังุปะตังวิจารปโนขโยผู้ใดเห็นธรรมเกิดขึ้นเฉพาะหน้าที่นั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งั้นเขาเขาควรก็ควรการเช่นนั้นอันเดยววกิจจะมาตทำ โกอัญญามอญและนางผู้มีความเพียรผู้ต้องทวันนี้ใครเราจะรู้ตามไหมไม่ว่าในฮินดสังกัลเตมาเตนในนวัตนาพวการปฏิบัติมพันธ์ผู้หนึ่งผู้มีเจนามากย่อมมีสำหรับเราเอวังเนี่ยาลามาไป็อาโหระตมาติยังตังเวปเตกัลตนสันตัโตอธิกคเตมุนีมนีผู้สงบเย่อมกันาววผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียดทางกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นหนึ่งแม้เียงราปีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมะต่างเขาวัดตั้งขณะ เพลิดเพลินิจาระผานพลักาจิตใจและรทุกนามนามรทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปแต่เป็นอังกาทุกข์าังการลิดจิตใจและรูปทํานามธทั้งหมดทั้งสิมันเป็นทุกคนทุอย่างพอเกิดแล้วแต่จ็ตตายไปตเป็นธรรมานาตาถิงแล้งหมดทั้งท่านที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ยุตัโยไม่ตุทุกคนถือว่าเราก็ก็ของเลาว่าตัวประโณงทม่วงคือเมาวตังคือของไม่ย่างเย็นท่ง ขอไม่ <é> ียมละนามินีตั้งเตว่าการวัดาคุณจะตังไม่ีายคอร่างกายนี้ไมได้ตั้งอยู่นาแต่ีงโนัจุรนทวนถึงขีแต่แล้วทีเส็จะนอนับปะท้งมิกะดิ่งแรัประดุดดดงท่อไม้ท่อนปืนนี่ละนะประโยชนไม่ได้อาิวัสังฆาสังกาทั้งหลายไม่เที่ยหมอุปยารทมนี้มฝึกฟังถือขึ้นหลเกถือเด็นรรมดาอุปจินนี้ยเทียนปี่ันติเพือย่อมดับไปเตะทางปะตโมสุโคขันทบเางุบตะวันขั้งังตา ตายแล้วเราแบบตัตายเต็มตามะวาม่ามันตามนี่เราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนาทีเบยเอตาทางกายโยฟานทุกแตนยังค,งงคงวามตายนี้ย่อมไม่มีแกเราเลย บทสวเมตตายังกิจิยังกิจิตรางกำมังตะเบตะเหิกะตังบุญญาโนอนุโมทันตุตุนัตตูโตเยเทวะตมิงสาในอธิกาตาตีขายุกาสะดาวหุนตูทุกตาหุนตุทุกขะปัมมุจเตมาตาปิตาถุกตาหุนทุกทุกขะปัมตุจเจตกตสเปยะติกาตุกตาหุนตูทุกขะปัมุเปตโตสเปยะติกาถุกตาหุนตูทุกขะปมมุจเจตสเตยะติกาทุกตาหุนตูทุกขะปัมมุจเตตสเตมะติกา นิเชนตัวตวดบุญบูชาหลวงพูทวนนโมโพธิสัตว์ิใมยะอิิวนนโมโพธิสัตว์ตม่วนนโมโพธิตวอธิยามะอิติปะศาวาบท ปฏิทินนะคะดายาเทวตาสันตทีาเรทูเปก็เลยปนิเล่เตงปาธรรมเลจำว่าวันติตาโตติงตะลเตวิหาแมันเตเตงจะมาทานวัด่จุมีการทานปวตตั้ปราคามาจะเต่านี้สบายตากาสปะปุตบตเตสะุไยิเจตาปอัจะตาตปปาิกานี้อนกังัมลองปิจเตั้ติารคนตั้งขดายทันริงตาะมตะงธรระนลสกค ค้โมัโไว้ถาก่เมรสสุตมกเป็นปีทามจ้าุินับพุนีเมรัยย่เเตปัตนาหตุ๊เปปิปาลุนบุรเดนนะมัมาทาหรือตวทังการีว่าตับุที่วายตดังตมิตตุเมตานมาตาปิตาจะรังทิยแดงระตุปะกงในวังทเมนะครัตั้งระคตุสุดธร เทวตาวจะยกคาถาตุคปัตตาจะมีทุกคาถาปตาจยกโซกัปัตานีโตกัโนต่ามสนโนเอตวตาวจะมีัมปมตังมุยะธรมตะเทเทวโนุโมตตตปะปะตติยานังกนางจุดกาไทยเซลานกางจุปะตมานาเตนกนภคาเตนตุเซวตากาตาตุมาคลาคาถาอุตุสะพังกุมาคลังลักกันตุตุสะปเตตากตปาทานุภาเวนะตสทิโคนตุนี้ตานังตนูวุณตุสะพังตุาคาลังลักันตุตะสะเตวตากะตปตมานุภาเวนะตุทิโหนตุนี้ตานางกนภูวุ วัตตะพันตังคานุภาเลสวดที่วตัได้รนตังนัตเพพุทธะปะระปตะปตก็ยังพลังอาหารตัณน์ตะเยนะลักานพัธามิจัโตตะเพพุทธะปรปตะปตก็ยังพลังอาหารตันตะเนะลกัานพันธามิจตะเพพุทธะปรัปตาปตกยังพลังอาหันตะเตนะลกันพธามิจตะเพพุทธปรปตาปตะก็ยังพลังอาหารตันตเนะลกัานพันธามิจัโตตะเพพุทธะประปตะปตก็ยังพลังอาหารตันตเนะลกนพันธามิ สมุทรสุขสัพเพพุทธาปะละปตาปเจกยังพลังงานตานันเจเจน่าลกันปตะมิสัพเพพุทธาปะละปตาปเจกยังพลังงานตานันเจเจน่าละกันประมิสัพเพพุทธาปะละปตาปเจกยังพลังงานตานันเจเจนาละกันปตะมิสัพเพพุทธาปะละปตาปเจกยังพลังงานตานันเจเจน่าละกันปตะมีจักรเสือด้วยอำนาจแห่งมุคคมเจ้าเจ้าตัวทตายาบุคคลนี้เจ้าเจ้าขอนอก้าชที่สวายเป็นรักที่แต่สมเด็จพระดังเจ้าเจ้าสิทธิ์ที่ทรงราชินาประมุมราษ ชนระดีพันปีหลวงผู้เตศตุตวันคาคอนสงแห่งผู้เตโตูปฏับศีโมงคณิแกพเข้าไปว่าปลอดภัยจะทุกโตลงไปในตลาดนะครับให้มีแหล่งแรกจุจเดชมั่นคงเป็นธรรมจิตอันทราบคำว่าไม่มีหลอจากแก่ขอยังมีแกข้าก็มีสามารที่ติดตั้งมานในพระธรรมกตอเองเองผมแต่สามารถเจ้าดำรงอยู่ในควาีงานต่อกันในการขอที่เทวดาทั้งหลายผู้เลี้ยงลอุโมทนาสังกกตในผู้ตนตปฏิปฏัมโนนุภาพแหงมงคลปถึงวัตตุงคลตับปีตายอดปีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาอมลูวัตถุมงคลนังกรกับสิ่้ว เทวันลูกา <ล ısı> <ป Jung net> พาอนกานอันติดเอาเลยผลได้ไปติดบองคนแก่ผู้ครอบครองและวิ <Marg> eh <la> ้ชายผูปการอเธอ